สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับ รถจะเป็นยังครับ
ระวัง ยืมรถไปซื้อน้ำมันเนี่ย
น้องเบิดแต่
จ้า
เอาไหม
นี่กับรถคือกันน้ำมัน ขั้นนี้กับพ่อขั้นนี้ไปเลยนะน้ำมันโจ้น้ำมัน
นั่งกับบริภากันไปใส่ นั่งเฮ็ดหยังเยอะ
บ่เด่น นั่งเรียนอยู่นี่แล้วบ่ได้ไปไสดอกมื้อเนี่ย
เป็นยัง
เอาบ่มีรถไปละ
ป้ากันนะกี้หนากี่โปมหนาหวกอยู่นี่แหละที่
น้ำก็บ่ได้อาบ คนนั้นพี่เกิดรักมาเหรอ
ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้อง มันในซื้อดอกรถมันก็พังตามโควิดละช่วงนี้รัฐบาลครับให้ออกไปใส่ รถกับพังน้ำเอา
ก็เลยไปก็เลยไปใส่บ่ได้ เออ
อืมแก้วบะม่วงอีก
เออทักทายบ้าเตี้ยสิไปใส่จักอย่าง
มาแล้วเอาพี่เกิดหลัก
มื้อยังว่าสิเอารถไปซ่อมซะเด้
มาแล้วสุดรอของห้องพระเอก พากันออกไปกินก้อยปลาซะบ่
ป้า
ไปกินกล้วยปลาปะเฮา
สิไปหาเขียดได้ดิ
บ่
เอาพี่เกิดอ้าว
เมื่อวานเมื่อวานเขาได้เขียดอะไรอะ
เกิดอยู่ไหนครับ
อยู่หน้านั่นแหละ
เฮ็ดจังไดก็สิได้
อืม
ไปเปิดน้ำปลาเฟียง
โอ้
มันต้องใส่จักเทื่อครับแม่
มันนี่อันนี้มันกินบ่ดีคือเที่ยก็ใส่เพียงเที่ยเดียว
อืม
อันนี้มันบ่กินมันสีสีอันแดงตัวนั้นมันเป็นคือจั่งสีเก่าสีแบบออกงามเลย สีเก่าล้านเพิ่น
ปกติเฮาก็ใส่เทื่อเดียวแม่นบ่ครับมันก็จะได้สีเลยเนาะ
ใส่เที่ย อืม อันนี้ออกสีชมพูแล้วนี่ สีชมพูหลายเกิน
งามอีหลีว่ะ สวย งามมาก
ตัวที่มันต้องออกแดง
นี่
แดงงามงาม เป็นงามแพงเสียเป็น
อันอันกำซ้ำนี่ประมาณจักกำครับแม่มันจังสิได้ ได้สาดพื้นหนึ่งครับ
เขาก็ตำหลายสี
อืม
ทั้งแก้มกันหลายสี ทั้งขาวทั้ง หาสีสีหนึ่งสีใส่เบิด
ว้าว
ตัวนี้ออกชมพูงามเลย
ครับสีงามขึ้นเลยนะครับ
เออ สีชมพูงามตัวนี้
พี่น้องครับนี่คือการวิธี ตำสาด ก่อนสิเป็นสาดแต่ละพื้นนะครับ อันนี้มันเป็นกกหรือผือก่อนครับแม่อันนี้
กกสุ่ม
ซึ่งนี่เป็นกกนะครับ
นั่นคือ
อ๋อนี่ กกมันก็สีใบน้อยๆสิครับ เส้นใหญ่ๆไปมันจะเป็นผือครับ เอ
นี่หลังคามันเอาไปเอา
อันนี้เขาเขาตากไว้จักประมาณจักมือครับแม่
มันนี้ไปแห้งแล้วสองมือนี่ละมันแห้ง
อ๋อสีมันก็สิอยู่ทนเลยเนาะครับ
เออ มันย่อมมันก็บ่ใครถึงเป็นตอนนั่นแหละซุ่ม
ครับ
เส้นน้อยมันสิงาม
อืม นี่ครับพี่น้อง หลังจากจุ่มมาแล้ว
กำลังใส่สีอีก
หลังจากมื้อนี้ได้ออกไปไสครับ กินบักม่วงแล้วก็สิมาเฮ็ดกก เขาเอิ้นหยังก่อนพี่วิว ตำ
นั่นล่ะผือผือย้อมสี
ย้อมสี ย้อมสีกก ย้อมสีสาดกับแม่พี่วิวครับ ย่าเฮ็ดสีแดงไปแล้ว นี่ก็สิเป็น สีเขียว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  อันนี้ก็คือการ people people ประชาชน ประชาชนก็คือคน
คน
อืม คนให้มันเข้ากันนะครับ
อืม
<laughs> ถึงแม็กกี้ไม่อยู่ผมก็เล่นมุกได้ครับ มันก็สิเป็นสีแบบนี้ ให้พี่วิวลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ เฮ็ดเป็นบ่
ลองไปศึกษาซะก่อนเนาะสิเฮ็ดเลยก็เฮ็ดบ่ได้
โอ้ยศึกษาจั่งใด แม่กินน้ำจักเทื่อไปบุ
แล้วเอาไปให้มันกิน
อ๋อ อันนี้มันเป็นอันนี้แล้วครับ มันเป็น
เป็นกำเป็นกำ
มันเฮ็ดเป็นกำเป็นกำไว้แล้ว
อืม ครับ บางอย่างมันเป็นกกเนาะ อันนี้มันเป็นสิเป็นผือ
อันนี้คือ
ผือมันสิเส้นใหญ่ๆจั่งซี้ครับ
คือ
นี่พี่น้อง
นี่ซอยหน่อยก็มูได้หรือเบิดบ้าน มูเขาใหญ่กว่านี้ที่ตัดมือเนี่ยซอยหน่อยได้ไอ้กับมาว่าซอยหน่อยก็ดอกกระเดีย
อืม
โอ้ใหญ่กว่ากู
ระวังเส้นน้อยน้อย เส้นน้อยน้อยน่าสิเข้าสีง่ายกว่าแม่นบ่ครับแม่ หรือเส้นใหญ่
มันมันมันสีมันยอมง่ายกว่ากู
โอ้ ผือมันย้อมง่ายกว่ากก
ย้อมสีแดงมันยังย้อมง่ายว่า
อืม
เอาลงจุ่มมันกินเอาเลยอันนี้ย้อมยากกันสีเขียวนี่ โอ้สีย้อมยากสีเขียว มันมันผสมเขียวอ่อนมันได้บอก
อืม ครับ
มันได้นั่นมันได้ออกสีอ่อนหน่อย
อือ
สีเขียวอ่อน
อืม สิเป็นแบบนี้
มันหมอบ่เดือดเลย หมอเดือดมันก็กินเอาขึ้น สีเขียวอ่อนหลาย สีอ่อน
อะถังย้อมสีตัวนี้เรา เรา เราสั่งเองบ่ครับแม่ หรือว่าเราเฮ็ดขึ้นมาเองนี่
สร้างเอง สร้างเขาอันชุ่มเขาเฮ็ดอัน ชุ่มเขาเฮ็ดอัน เป็นเฮ็ดอัน นะคะ
อันรางน้ำมันบ่ครับ
เฮ็ดเฮ็ดตั้งเฮ็ดอัน เฮ็ดล่างน้ำ
อืม
สองร้อยห้าสิบถึง ที่ซื้อเขา
เพราะแต่กี้เห็นแต่ที่ เพิ่นเอา อั่น กะปิ๊บอิหยังนี่ไหมครับ
เอากระปีดเอามาหนึ่ง
แม่นครับ
ยอมบ่ง่ายบ่ยอมเพื่อนนี่อันนี้มันยอมง่าย
มันได้ขนาดพอดีเลยเนาะครับ
เออมันบ่ได้ขนาดมันก็เฮ็ดง่ายแต่นั่นม้วนลงมันบ่ได้ม้วน
มันมันสิบ่เปลืองน้ำปานใดเนาะครับเนาะ
อืม
อันนั้นค่าสิเต็มปิดปิดน้ำหลาย
มันได้ตั้งไว้
นี่ครับนี่
คือไปเฮ็ดง่ายๆสำบายกว่า
โอ้สีเขียวคือสีงาม
คุณเห็นล่างน้ำมันสร้างเขามา
สีเขียวงามอีหลีว่ะครับ
ผสมเขียวเออ มันผสมกัน กินมัน อืม
อันพี่น้องทางอั่นภาคกลางหรือเพิ่นบ่รู้จักว่ายามเอานี่มาเฮ็ดมันเป็นแบบใดครับ มันสิเป็นสาดแบบนี้อะครับ เป็นสาดแบบนี้ อืม คือมาจากกกกับกกกับผือที่แม่กำลังย้อมอยู่นะครับ
อืมสี
อืม ผือก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ นะครับ
แม่น เพราะว่ามันตำเขาดี
ผู้ใดอยากได้สามารถสั่งทางเฟซพี่วิวได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสี กาแฟ กาแฟ อุ้ยนอนเพิ่งตื่น พี่น้องสิบ่นี่ครับสี นะครับ
สีนี่สีไทยขอนแก่นออกมาขายแต่เดี๋ยวนี้มัน
มักสีใดก็ไปหาซื้อมาใส่นะครับ ไผบ่เคยเห็นต้น ต้นกกอันนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ต้นกก
อยู่ข้างเรา
อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนๆมันอยู่ ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ครับนี่ ข้าจะได้สาดแต่ละผืนก็ใส่หลายต้นเติบครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ซ้ำนี้แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิออกไปจับปลากับพี่เกิดรักก่อนครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ มีหลายสีครับนะครับ เสร็จจากนี้แล้วก็จะเอาไปตำครับผม ตากไว้ประมาณมือสองมือนะครับ ให้มันแห้งสนิทก่อน ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ซ้ำนี้แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย แล้วติดตามตอนต่อไปตอนที่แม่เพิ่นตำสาดนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อ ฝากติดตามช่อง YouTube Maggie Freestyle Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ